เอาสวัสดีนะครับนะ วันนี้มาสาย มาสายดีกว่าไม่มา <laughs> เจอกันที่วัดแจ้งนะครับนะ วัดแจ้งวันเสาร์นัดใหญ่ วันนี้นัดต้นเดือนฟรีค่าโต๊ะฟรี <laughs> สำหรับ ผู้ค้าผู้ขายโต๊ะฟรีนะครับนะแล้วก็ มีคนเดินตลาดก็พอสมควรสายมาเนี่ยตอนนี้มันสายนะครับนะ มาสายดีกว่าไม่มานะครับนะ ผมวันนี้มานั่งขายอยู่ที่ตลาดนัดวัดแจ้ง ก็มาเที่ยวเดินซื้อเดินเนี่ยนะครับนะ วันนี้ก็เลยไลฟ์สด หา เอฟ ซี นะนะให้ เอฟ ซี ได้เห็นว่า ชีวิตชาวพระมันเป็นยังไงนะนะ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับด้านหลังก็มีแผงที่วางนะครับ แผง ใหญ่ๆก็ยังอยู่นะครับนะ เดี๋ยวให้ดูนะครับนะ แผงใหญ่ๆก็ยังอยู่นะ มาเดินซื้อเดินขายกันได้ นะ ก็ตอนนี้ก็ เกือบจะสิบเอ็ดโมงแล้วครับนะนะ ก็ยังมีพ่อค้าอยู่ เพราะว่าวันนี้ผมตื่นสายหน่อยแล้วก็ออกมาสายๆประกอบกับอากาศร้อนๆไม่อยากตากแดดก็นั่งอยู่ที่ร่มนะครับ เอฟ ซี ยังไม่เข้ามา ดูเนี่ย ราคาเจ้าของตลาดก็ยังอยู่ใช่ไหม ฮะ ยังอยู่ยังขายกาแฟอยู่ ดูหลายๆที่นะครับ เอฟ ซี พ่อค้าพระก็อย่างนี้นะนะ การศึกษาก็ต้องเดินทาง ค้นคว้าตลาดพระมีทุกจังหวัดนะครับ จังหวัดอุบลนี่ก็มีที่วัดแจ้งนะครับ วันเสาร์ วันพฤหัสที่วัด ผาธิการามอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบล วันพฤหัส ศรีสะเกษในวันพุธ อำเภอคำเขื่อนแก้วในวันจันทร์นะครับในวันจันทร์ตั้งแต่เช้าเลยทุกวันจันทร์ ก็ อำเภอคำเขื่อนแก้วในจังหวัดยโสธรนะ ตลาดแถวนี้ผมก็พอรู้อยู่แค่นี้แหละครับนะ เพราะว่าเดินอยู่นะ มาก็กลับมาบ้าน บ้านผมอยู่ อุบลราชธานี แล้วก็ยโสธรนะครับ ผมก็แวะเวียนเที่ยวมาเที่ยวอยู่เรื่อยๆนะครับนะ เที่ยวนี้นานหน่อยหายไปสองสามเดือนกลับมานะครับ ครับ วันนี้เลยออกไลฟ์สดให้ชมนะครับนะ ก็ มาวางขายด้วยนะนะ <laughs> พักผ่อนเป็นการเป็นการพักผ่อนด้วยวางขายด้วยมาเดินซื้อของ วันนี้ไม่ได้อะไรเลยครับ ไม่มีอะไรที่ชอบอยากจะซื้อแต่ไม่มีของซื้อ ก็ ถือเป็นเรื่องปกตินะนะ บางวันก็ซื้อได้บางวันก็ซื้อไม่ได้บางวันก็ขายได้บางวันก็ซื้อขายไม่ได้ก็เป็นเรื่องปกติของการค้าขาย เพราะฉะนั้น ก็ ต้องเดินทาง ต้องศึกษาหาความรู้ตลอด ฝาก เอฟ ซี นะถ้าอยากจะเข้ามาอยู่ในวงการพระเนี่ยการศึกษาเป็นสิ่งสำคัญนะ ศึกษารูปแบบของพิมพ์ศึกษารูปแบบของพระแท้พระเก๊มันเป็นยังไงนะ หรือพระ พระเลียนแบบไม่ใช่พระเก๊ <laughs> พระเลียนแบบพระไม่ พระ ตัวจริงเป็นยังไง ก็ศึกษาคนความมาซื้อแล้วก็อย่าไปโทษใครโทษเราเนี่ยแหละ ตาเราเองเนี่ยเป็นคนซื้อใช่ไหม อย่าไปโทษว่าพ่อค้าเขา ขายพระเก๊ให้ไม่ใช่นะ เพราะเขาไม่ได้บังคับให้ซื้อ เขาก็วางไว้ เราซื้อเองอ่ะ เพราะฉะนั้นซื้อถ้าผิดพลาดเนี่ยต้องโทษตัวเองนะอยากเป็นเซียนต้องโทษตัวเอง อย่าไปโทษคนอื่น <laughs> เพราะถ้าโทษคนอื่นมันไม่มันไม่ถูกนะเพราะเราเป็นคนซื้อเองตัดสินใจเองกล้องก็มีนะครับ ถ้ามีกล้องเนี่ย ถ้าซื้อเก๊เนี่ยอย่าไปตื่นเต้น อายเขา ซื้อเก๊แล้วต้องนิ่ง นิ่งให้เงียบให้ <laughs> อย่าไปว่าใคร ไม่ใช่ว่าซื้อเก๊แล้วโวยวายไม่ถูกนะครับ ซื้อเก๊แล้วต้องนิ่ง ต้องเฉยโทษตัวเราเองนี่โอ้ตาไม่ถึงฝีมือไม่ถึง มีกล้องนะอย่าไปโทษคนอื่นโทษตัวเราเอง ทุกคนเคยโดนมาทั้งนั้น <laughs> อยากเป็นเซียนเนี่ยต้องโดนครับ นักรบต้องมีบาดแผล ก็เอาสวัสดีนะครับนะท่านที่เข้ามานะครับนะ เออเดี๋ยวก็สวัสดีครับ อ่าก็คอมเมนต์มาได้นะครับนะวันนี้ผมอยู่วัดแจ้ง วัดแจ้งกลับมานั่งขายด้วยนะเดินซื้อด้วย วันเสาร์อากาศร้อนๆครับตอนนี้ไม่อยากไปไหนร้อนสามสิบองศา ให้เที่ยงเที่ยงบ่ายๆจะต้องสี่สิบองศาได้ไหม นะ ดูนะครับนะ ชาวพระเราก็อย่างนี้นะครับแต่ผมว่ามันร่มเย็นนะ อยู่กับพระนี่ร่มเย็นนะ ไม่เหมือนบ่อนการพนันนะบ่อนการพนันเนี่ยโอ้โหยิ่งร้อนยิ่งเสียงกันยิ่งร้อน <laughs> ยิ่งเสียงดัง เถียงกันนะนั่นแหละ ลองไปอยู่วงไก่ชนเนี่ยโอ้โหเปกกันเนี่ยเหนื่อยแล้วแค่เปกแค่เฮียกันเนี่ยเหนื่อยแล้ว เดี๋ยวมาทะเลาะเรื่องจดบัญชีผิดอะไรกันอีกจ่ายเงินกันไม่ถูกต้องโอ้โหวุ่นวายนะครับ เพราะฉะนั้น อยู่วงการพระเนี่ยดีที่สุดแล้วเย็น เย็นสบายนะครับนะ ไม่ค่อยเถียงกัน คุยกันบ้างก็ให้อภัยกันได้นะครับเพราะว่าอยู่กับพระนะ ต้องใจเย็นๆนะครับนะ อย่าใจร้อน ต้อง นอกจากฝึกตัวแล้วก็ฝึกใจนะครับนะ ให้มีความสงบ อย่าใจร้อนอย่าใช้อารมณ์ ใช้เหตุและผลใช้ความคิดใช้ปัญญานะ ถ้าอยากก้าวหน้าในวงการพระเนี่ยต้องใช้ปัญญา อย่าใช้อารมณ์ ถ้าใช้อารมณ์เนี่ย โอกาสผิดพลาดมันเยอะนะครับนะผมบอกก่อนนะ เป็นพระ เห็นไหม ก็ วันนี้ผมมาเดิน เที่ยวตลาดนัดพระวัดแจ้ง ก็ได้ออกกำลังกายนะการมาเดินดูพระดูโน่นดูนี่นะยิ่งคนสูงอายุอ่ะ มันได้ออกกำลังกายนะมายืดเส้นยืดสายเห็นสังคมเขาอ่ะ ยิ่งเราเห็นสังคมความเปลี่ยนแปลงของสังคมเห็นหน้าพวกหมู่ก็ดีใจแล้วนะ เราอย่าไปคิดอะไรมาก เดี๋ยวก็ไปด้วยกันนะครับนะ <laughs> เจ็บไข้ได้ป่วยไม่ต้องกลัวโควิด ไม่ต้องกลัวโรคภัยไข้เจ็บตายทุกคนนะครับนะ เจ็บไม่เหลือ ถ้าเรา ทำตัวให้ดี